ขนมจีนกับโรคไตนะคะ วันนี้นะคะมาดูนะคะว่าวันหนึ่งที่เราจะต้องออกไปนอกบ้านเนี่ยแล้วเราก็ไปเจออาหารแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะสั่งได้เนาะในกรณีที่เรามีแต่ขนมจีนอย่างเงี้ยนะคะ ขนมจีนเนี่ยนะคะมันโรคไตเนี่ยนะคะ ทานขนมจีนได้ก็ถือว่าเป็นหมวดข้าวแป้งอย่างหนึ่งนะคะ ที่ที่คนไข้ไตทานได้แลกเปลี่ยนกับข้าวนะคะ ซึ่งปริมาณประมาณ สองถึงสาม จับเนี่ยก็จะให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ กรัมนะคะ ต่อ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  สองถึงสาม จับนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้น้ำยาล่ะคะทำยังไงดีนะคะ มาดูกันนะคะ เช่นน้ำยาถ้าสมมติว่าเป็นน้ำยาแบบนี้นะคะ น้ำยาปลานะคะ น้ำยาปลานะคะ ที่มีกะทินะคะ เป็นแบบนี้นะ น้ำยาปลาที่มีกะทิเนี่ยนะคะสำหรับคนไข้โรคไตเนี่ยจริงๆแล้ว น้ำยาปลาหรือกะทิเนี่ยก็อาจจะทานได้อยู่ในกรณีที่เราทำเองถูกไหมคะ แต่ถ้าเราไปซื้อเขาเนี่ยนะคะ เราต้องเราต้องคิดเลยนะคะว่ามันอาจจะมีหนึ่งก็คือผงชูรสนะคะ สองมีน้ำปลา มีเกลือนะคะ ต่างๆเหล่านี้ทำให้มีโซเดียมที่เกิน เพราะฉะนั้นในกรณีที่ สาม บี สี่ ห้า นะคะ หรือเป็นโรคไตไตเสื่อมเนี่ยยังไม่อยากจะให้โซเดียมเกินนะคะ เราเราต้องระวังโซเดียมเนี่ยจำกัดเรื่องเนี้ยไม่ให้ไตเสื่อมใช่ไหม เราก็อาจจะต้องใช้ น้ำยาเนี่ยนะคะประมาณสักแค่สองช้อนสามช้อนไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่าถ้าทานมากกว่านี้เนี่ยเราก็ต้องระวังเรื่องเรื่องโซเดียมที่มันเกินอยู่นะคะ ถ้าเราทำเองอ่ะเราสบายใจได้ถูกไหมนะคะ ก็ใช้อาจจะแค่น้ำปลาหนึ่งช้อนชาสำหรับ น้ำยาขนมจีนในในหม้อเล็กๆถ้วยเล็กๆของเราเนี่ยพอได้ แต่ถ้าในกรณีที่เราซื้อเขาทานเนี่ยนะคะอาจารย์ว่าสัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะก็น่าจะพอแล้วนะคะ แล้วก็ พวกผักอย่างนี้เราก็สามารถทานได้นะคะ ถั่วงอกนะคะ ถ้าไม่มีเกาไม่มียูริกเราทานถั่วงอกได้ ถั่วงอกกะหล่ำปีถั่วฝักยาวอย่างเงี้ยเราทานได้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องสั่งไข่ต้มเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะไข่ขาวนะ ทานไข่ขาวไข่แดงทิ้งไปนะคะ ไตสาม บี สี่ ห้า เอาไข่ขาวสัก หนึ่งถึงสอง ฟองเราก็ได้แล้วค่ะ ได้ทั้งหมดแป้งนะคะ ได้น้ำยานิดหน่อยนะคะ ซึ่งประมาณแค่ สองสาม ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ แล้วก็ได้ผักนะคะ ได้ไข่ต้ม ได้โปรตีนจากไข่ต้มก็ประมาณสองฟอง เห็นไหมคะว่าเวลาที่เราไปไหนข้างนอกเนี่ยนะคะ การที่เราเลือกอาหารได้แบบนี้ เราก็จะอยู่ได้แม้ไตเราเสื่อมนะคะ คุณคือหมอรักษาตัวเองนะคะ แล้วก็อาหารของคุณทุกครั้งนะคะ ที่จะรับประทานเข้าไปต้องเป็นยานะคะ ต้องสำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสทำเองได้ก็ทำเองที่บ้านเรานะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ แต่ต้องไม่ลืมนะคะ กินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน นี่นะขนมจีนนะ อย่าทานเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ